สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วันนี้เราจะมาทำโปรแกรม Stack กันนะครับผม เราจะเอาคลาสเนี่ยมาช่วยในการสร้าง Stack Stack คืออะไรผมนึกภาษาไทยไม่ออกนะครับผมไปเปิด dict ใน dict บอกว่าการวางตั้งซ้อนๆกันนะครับผม โดยรวมๆแล้วมันก็จะแปลว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า Stack เนี่ยมันก็คือการถ้าสมมติว่าคุณมีค่าอะไรเอามาใส่ไว้ใน stack ใช่ไหมครับ มันก็จะใส่ตั้งแต่ไอ้ข้างบนของมัน ซึ่งใส่ใน top ของมัน ถ้าคุณจะลบคุณก็จะลบจากส่วน top ของมันนะครับผม ถ้าสมมติว่าคุณมีอีกตัวหนึ่งคุณมาใส่ คุณก็ใส่ต่อจาก end ถ้าคุณไม่มีแล้วคุณก็จะลบออกจาก end ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่า stack มันเริ่มที่ empty stack ใช่ไหมครับ stack ว่างเปล่าดังนั้นคุณก็จะเริ่มที่ 1 ถ้าคุณใส่เลขอะไรมา มันก็จะเอาเก็บไว้ที่นี่นะครับผม แล้วครั้งต่อไปคุณใส่มาก็ใส่ไว้ที่นี่ สมมุติคุณใส่ 2 ครั้ง ดังนั้น stack ตรงนี้ของคุณก็มีอยู่ 2 อัน 2 item นะครับผม แล้วถ้าคุณจะลบเนี่ย คุณก็จะลบจาก 2 ออกไปก่อน แล้วก็ค่อยมาลบที่ 1 ถ้าคุณมี 3 stack คุณก็ลบจาก 3 ไปก่อน แล้วก็ค่อยลบ 2 แล้วค่อยลบ 1 มันเป็นการทำงานแบบนี้นะครับ ก็คือว่าภาษา C++ เนี่ยเขาใช้วิธี stack แบบนี้ในการจัดการ auto variable นะครับ auto variable คือvariable ที่คุณสร้างขึ้นในบล็อกใช่ไหมครับ ก็คือนั้นน่ะ ถ้าสมมติมันจบบล็อกมันก็จะลบออก แล้วการ manage ใน RAM นะครับผม พื้นที่ใน RAM เนี่ย C++ เขาใช้วิธีแบบ stack ในการเก็บค่า auto นะครับผม ดังนั้นก็เป็นเหตุผลที่ดีว่าเราควรที่จะรู้ไว้ว่า stack ทำงานยังไง แล้วในที่นี้เราก็จะมาดูว่า C++ เนี่ยสามารถใช้คอนเซปต์ในเรื่องของคลาสเนี่ยมาช่วยให้การทำงาน มาช่วยให้เขียนโปรแกรมที่ support กับชีวิตจริงได้ง่ายขึ้นยังไงครับ เพราะว่า stack ครับผม stack นะครับ เอาเลยครับ เรามาลองดูกันเลย ซึ่งก่อนอื่นผมก็จะมีคลาสมาอันนึงนะครับ ก็คือเรียกว่า stack โอเคครับ กด create เข้าไปแล้วก็ yes แล้วก็โอเค แบบนี้ครับ เราก็จะได้มา 2 อันได้ stack แล้วก็ header file ดังนั้นก่อนอื่นที่เราจะมาสร้างอะไรครับ เรามาดูก่อนว่าเราจะทำอะไร ก่อนอื่นเราจะมี interface ก่อนครับผม interface ของเราก็คือว่าเป็นโปรแกรมเป็นหน้าตาที่บอกให้ว่านี่นะ interface ของเราสามารถจะเพิ่ม stack ได้นะ แล้วก็สามารถจะลบ stack ได้นะ แบบนี้นะครับผม ถ้า stack มันเต็มเราก็จะบอกว่า stack is full ถ้า stack มันเอาว่างเปล่า เราก็จะบอกว่า stack empty แบบนี้ครับ เราจะมาสร้างกันเลย ก่อนอื่นเลย เราก็จะบอกว่าอันนี้เป็นโปรแกรม stack นะ แบบนี้ครับ This is a stack program แบบนี้นะครับผม แล้วก็เว้นไปสัก 2 อัน แล้วอะไรต่อ ผมจะลองรันก่อนนะครับ เราก็จะได้บอกว่าอันนี้ครับ this is a stack program เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณนะครับ ผมไปแอบพิมพ์มาแล้ว ผมก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมี เราจะมาลองรันดูก่อนเลยนะครับ แล้วเรามาอธิบายกันก็คือว่า อันนี้นะครับก็คือ this is a stack program ในที่นี้มันจะเป็น show element of stack นะครับ ถ้าสมมุติว่า ถ้า stack มันไม่มีเราก็จะบอกว่า empty stack ถ้ามันมี stack มีกี่ตัวเราก็โชว์ในนี้ว่า stack มันมีกี่ตัวนะครับ แล้วเราก็จะมี operation ของมันอยู่ ซึ่งก็คือว่าถ้า user พิมพ์ a เนี่ย เราก็จะบอกว่า add item ถ้า user พิมพ์ p เราก็คือจะ pop item add item ก็หมายความว่าการเพิ่ม item เข้าไปแบบนี้ครับ ก็คือ add เข้ามาเรื่อยจนถึง n จำนวน แล้วการ pop item ก็คือการลบออกไป แล้วก็การลบออกไปนะครับ ลบออกไปแต่ละตัวแต่ละตัว โอเคครับ มาดูตรงนี้กันต่อ แล้วยังไงต่อ แล้วก็ display display ก็แค่โชว์ตรงนี้นะครับ โชว์ในส่วนของนี้ แล้ว q ก็ exit ตรงไป ตรงนี้ก็ให้ i ใส่ค่านะครับ ดังนั้นตรงใส่ค่าตรงนี้ผมก็จะมีch มาอันนึง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น character นะครับผม ค่า ch คุณมาสังเกตดูตรงนี้ครับ เราจะเอาตรงนี้ไว้ใน do while loop ครับ เพราะเหตุผลอะไร เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ซึ่งก็คือถ้าเรามี do แบบนี้ใช่ไหมผม แล้วเราก็จะรับ แล้วตรงนี้ก็จบ while ตรงนี้ถ้าสมมติว่าch เราจะรับมาใช่ไหมครับ เราจะรับบอกว่า please ตรงนี้ก็บอกว่า press enter the option ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ press the option ก็คือเราจะรับตรงนี้ ดังนั้นหลังจากตรงนี้เราก็จะต้องมี cin เข้ามาใช่ไหมครับ หลังจากตรงนี้เราก็จะมี cin แล้วก็ ch แบบนี้นะครับผมแล้วจากนั้นเราก็จะต้องมีอะไรอีก พอเรารับ ch มาแล้วเราก็ต้องมาตรวจสอบว่า ch เนี่ยมันเป็น option อะไร ดังนั้นระหว่าง option นี้เราก็จะใช้ switch case นะครับผม ซึ่งก็คือ switch switch อะไรครับ switch ของ ch ใช่ไหมครับ แล้วใน switch ตรงนี้เราก็จะมี body ของมันอยู่ ซึ่งในนี้ก็จะมี case มีอะไรบ้าง ก็จะมี A P D Q ใช่ไหมครับผม ถ้า case A เนี่ย แล้วก็ case A ใหญ่เนี่ย ตรงนี้หมายความว่าถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะเป็นเขาจะพิมพ์ A เล็กหรือ A ใหญ่นะครับ ถ้าเขาพิมพ์ A เล็กมันก็จะมารันตรงนี้ มันก็ไม่ทำอะไรใช่ไหมครับ มันก็จะรันมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะครับผม A เล็ก ดังนั้นในเคสตรงนี้เราก็จะมีbody ให้มันซะ เราจะมาทำอะไรล่ะครับ เราจะมาดูก่อนว่าเราจะต้องมาทำอะไรบ้าง ในที่นี้ก็คือว่ามันเป็น add ใช่ไหมผม ดังนั้นผมก็จะเรียกตรงนี้ว่าเป็น stock stack นะครับ ไม่ใช่ stock <laughs> stack add แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราตอนนี้เรายังไม่มีฟังก์ชัน add เรายังไม่ได้สร้าง header file อะไรสักอย่างเลยในส่วนของ class ใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็จะทำให้ง่ายๆก่อนนะครับ คือเราจะ print ตรงนี้ออกก่อนก็คือ stack add แบบนี้ครับ แล้วเราค่อยจะมาใส่ตรงนี้ทีหลัง โอเคครับ แล้วมีอะไรอีกบ้าง แล้วก็เป็น class p class d class q ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็เป็น case p ก็คือ pop นะครับผม แล้วก็ case p ไม่ว่าเขาจะพิมพ์ p ใหญ่หรือ p เล็กเราก็จะใช้ได้ทั้งนั้น ในที่นี้ก็จะเหมือนกันครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น pop ที่ copy มานะครับ แล้วก็จะมาวางในนี้ ให้ดูง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น stack pop แล้วยังไงต่อ ก็จะมี d display นะครับผม display ก็จะเป็น case case d case d คือคุณจะใส่ไอตัวใหญ่ก่อนหรือตัวเล็กก่อนตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าถึงยังไงมันก็จะมาตรงนี้อยู่ดีนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะมี display ใช่ไหม ก็จะเป็น cout stack show แบบนี้ครับผม ผมตั้งให้โชว์เป็นdisplay นะครับ ก็ง่ายๆครับ ประหยัดการพิมพ์ <laughs> แล้วยังไงต่อ แล้วก็ q ใช่ไหมครับ ถ้า q ก็ exit ดังนั้นก็จะเป็น case q นะครับผม แล้วก็ case q แบบนี้นะครับผม ไม่ทำอะไรครับ เบรก พอเบรกตรงนี้ผมก็นึกได้ว่าเราจะต้องเบรกตรงนี้ด้วยนะครับผม ไม่งั้นมันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆ เบรก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเช่นเดียวกันก๊อปมานะครับผม ตัวนี้ก็จะมีเบรก เข้าใจนะครับผม switch case ง่ายๆ จบแล้วครับเรื่องของ switch case และถ้าเป็น case default เราก็จะบอกว่า wrong choice นะครับผม โอเคครับ ตรงนี้เราจบในเรื่องของอะไรบ้าง เราจบในเรื่องของ switch ใช่ไหมครับผม ตรงนี้ก็จะบอกว่า end of switch นี่นะครับ end of switch ก็คือตัวนี้นะครับผม ก็คือตัวนี้ จากนั้นในส่วนของ while loop เนี่ย ถ้าสมมุติว่า q ถ้าสมมุติว่า ch เนี่ย เราก็มาอย่างนี้ครับ ถ้า ch เนี่ยไม่เท่ากับ q แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ ch ไม่เท่ากับ q นะ ตรงนี้มันจะหมายความว่าไง ถ้าเขาพิมพ์ q มา ซึ่งแสดงว่า q ไม่เท่ากับ q ใช่ไหม ซึ่งคำตอบมันผิดใช่ไหมครับ ถ้ามันผิดตัวใดตัวหนึ่ง ตรงนี้จะผิดหมด ดังนั้นในตรงนี้เราก็ต้องใช้ and ใช่ไหมครับผม คุณจะใช้ and หรือ or วิธีการคิดนะครับ ก็ง่ายๆ แล้วแต่คุณจะใช้ logic อะไร ถ้าสมมติในที่นี้ก็ต้องใช้ logic นี้ ถ้าจะเป็นแบบ or คุณก็ลองไปคิดดูนะครับว่า ถ้าสมมติว่าคุณจะใช้แบบ or แบบนี้ คุณจะต้องใส่ logic ตรงนี้ยังไงครับผม แต่สำหรับในที่นี้เป็นแบบนี้นะครับผม ก็คือสรุปอีกก็ว่า ถ้าสมมติว่าเขาพิมพ์ A มาใช่ไหม ตรงนี้ A มันไม่เท่ากับ Q ใช่ไหม ซึ่งก็ถูก แล้วก็ A ก็ไม่เท่ากับ Q อีก ซึ่งก็ถูก ดังนั้นถูกกับถูกมันก็เป็นถูก ถ้า condition นี้ถูกแสดงว่าเขาไม่ได้พิมพ์ Q ถ้าเขาไม่พิมพ์ Q เนี่ย มันก็จะ run ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าถ้าสมมุติเมื่อใดก็ตามเขาพิมพ์ Q Q เล็กแบบนี้นะครับ มันก็จะว่า Q ไม่เท่ากับ Q ใช่ไหม ซึ่งคำตอบมันผิด ในเมื่อมันผิดตัวใดตัวหนึ่งผิด ตรงนี้ทั้งหมดก็จะผิดเลย ในเมื่อมันผิดมันก็ออกจาก while loop ดังตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือทำไมว่าเราจะต้องมี statement อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามัน exit ก็แค่นี้ครับ ก็จบ ก็บอกเขาว่าซะว่า goodbye แบบนี้นะครับผม โอเคครับใส่ขึ้นมาทัดใหม่สักหน่อยเพื่อให้ดูง่าย เพราะว่า code block มันจะเตรียมอะไรไม่รู้ข้างล่างใช่ไหมว่า running กี่นาทีนาทีอะไรก็ว่ากันไป แล้วทีนี้เรามาลอง run ดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ผมต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ผมจะลอง run ดู มันบอกว่าผิดตรงนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ semicolon ตรง do while loop นะครับผม run อีกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเอาตัวนี้ show empty ใช่ไหมครับ show empty of stack ซึ่งในนี้ก็คือตรงนี้ ถ้าสมมติว่าผมจะใส่ a นะครับ ผมจะกด enter มันก็จะบอกว่า stack dot add ใช่ไหมครับ แล้วก็ this is a stack program ใช่ไหมครับผม แล้วผมก็จะกด s สมมุติว่าผมกด s มันไม่ run ใช่ไหมครับผม เพราะว่ามันอยู่ในเคสของ default แต่ว่ามันก็ขึ้นแบบนี้ ถ้าคุณไม่อยากให้มันขึ้นแบบนี้แบบรกตานะครับ เราก็จะต้อง clear screen มันซะเพื่อให้ดูมันเป็นเหมือนแบบสกรีนอันเดียว ดังนั้นถ้าเราจะใช้ clear screen ผมก็ต้องใส่ไฟล์ standard library นะครับ cstdlib ซึ่งมันจะมีคำสั่งของ system อยู่ ดังนั้นทุกครั้งที่ do while loop เนี่ย เราจะทำการเคลียร์มันก่อน ซึ่งก็คือ system แล้วก็ cls แบบนี้นะครับผม แล้วเราจะลอง run ดูนะครับผม ว่า interface เราผ่านหรือยัง สมมติว่าผมพิมพ์ A แค่นี้ครับก็ได้แล้วครับผม ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์อะไรเยอะแยะมากมาย มันจะไม่ถูกซะทีเดียวเดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าผมพิมพ์ Q ก็จะเป็น exit goodbye แค่นี้นะครับ เอาละครับ ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์อะไรเยอะๆเนี่ย อย่างสมมติว่าตรงนี้มันรับ ch ใช่ไหม แล้วคุณพิมพ์แบบเนี้ยพิมพ์แบบนี้นะครับผม มันก็จะเอา a ใช่ไหม ไปให้ที่ ch เพราะว่าคุณรับ a มาใช่ไหมครับผม แต่ว่าระหว่างเนี้ยเราไม่ต้องการให้ของพวกนี้มันเหลืออยู่ใน buffer เราจะทำยังไงครับ แล้วก็กำหนดแล้วก็หาเรื่องออกจากพวกนี้ซะ ซึ่งวิธีนั้นก็ง่ายๆนะครับ อย่างสมมติว่าคุณมี A แล้วใช่ไหมดังนั้น A อยู่ที่ ch แต่ว่าของพวกนี้ยังอยู่ที่ buffer อยู่ ก็คือว่าวิธีการทำนะครับ ก็คือว่า while แบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่า cin get ซึ่งตัวนี้มันก็จะรับมาอัตโนมัติใช่ไหมครับ ถ้า cin get ไม่เท่ากับขึ้นบรรทัดใหม่ แบบนี้นะครับผม หมายความว่าไง ตรงนี้ไม่เท่ากับ slash n ใช่ไหมถูก ตรงนี้ไม่เท่ากับ backslash n ใช่ไหมถูก ตรงนี้ครับ เราก็จะทำการ continue แบบนี้ หมายความว่ามันจะไม่ทำงานในส่วนของ switch case ตรงนี้ครับ มันจะวิ่งมา run ไปเรื่อยๆ จนกว่าว่ามันจะหมดตรงนี้นะครับผม ดังนั้นใน buffer ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันเจอ backslash n ตรงนี้ถ้าเรากด enter มันก็จะสร้าง backslash n มันก็จะสร้าง new line ไว้ใน buffer ของเราใช่ไหมครับ ในเมื่อมันเช็คว่าโอเค buffer ไม่เท่ากับ buffer ใช่ไหมซึ่งคำตอบผิด ในเมื่อคำตอบผิดตัวนี้ไม่ทำงาน เราก็จะมาเช็คที่ switch case ตรงนี้นะครับ ทำไมต้องสร้างอันนี้ด้วยไม่มีได้ไหมคำตอบก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สร้างไว้ตรงนี้เพื่อในวิดีโอข้างหน้านะครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้ถ้าเรามีแบบ get rid of ขยะพวกเนี้ย เราจะมาทำการ modify โปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับผม ผมพูดถึงอะไร พอถึงตอนนั้นผมจะกลับมาบอกอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ เราจะลองรันดูก่อนว่ามีอะไรผิดพลาดไหม จะลองรันดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตามที่บอกไว้ก็คือว่าถ้าสมมติเราพิมพ์แบบนี้แบบนี้นะครับผม มันก็เราจะไม่ได้อะไร ถ้าสมมติเราพิมพ์ d มันก็จะเอาไป print d นะครับผม เพราะที่เราไม่เห็นก็เพราะว่ามันเบรกใช่ไหมครับ มันปริ้นตรงนี้เสร็จแล้วมันก็เบรก พอเบรกเสร็จมันกลับมาสู่ตรงนี้ แล้วก็มันมาที่ system clear screen นะครับผม ซึ่งตรงนี้เรายังไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ เพราะว่าในที่นี้เราจะใช้ operation ที่เราจะมาสร้างในนี้นะครับผม แล้วเราจะมาสร้าง มีอะไรบ้างก็คือ pop show แล้วก็ add เราจะมาสร้าง 3 ตัวนี้นะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ เราจะมาสร้าง 3 ตัวนี้สำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ